จะจดจำไว้นะคะนะคะ
สุดยอด ขอบคุณท่านคณบดีด้วย
ไม่ใช่น้องเป็นนักศึกษาลูก
อ๋อ อ่ะ
ค่ะพี่เอกมหาวิ
สถาบันที่สอง
มหาวิทยาลัยต่อไปก็ร่วมรณรงค์กับเรามาในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาด้วยนะคะขอเชิญตัวแทนบูมจากมหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ
ใช่ครับ เด็กอาร์ตส่วนใหญ่นี่ที่นี่เขาเด็กอาร์ตใช่ไหมพี่ เด็กอาร์ต
เด็กอาร์ต
อ่า
กับศิลปินอะ
อ่า เด็กอาร์ต
นักเรียนก็นุ่งกระโปรงจีบรอบนะคะเป็น
ใช่
สัญลักษณ์แบบแผนของมหาวิทยาลัยนะคะ
เน่
ขอเชิญนะคะขอเชิญด้วย
ทำให้อาตุ๋ยนึกถึงตอนอยู่มหาวิทยาลัย
อ๋อคณะอาตุ๋ยก็ใส่กระโปรงจีบรอบค่ะปีหนึ่ง
เมื่อกี่ปีที่แล้วครับ
เอกอะ เอกหาเรื่องทะเลาะตลอดเลย
แต่หน้า หน้าอายังดูเหมือนปีสี่อยู่เลยไง
ปีสี่หรือปีศาจ
<laughs> ผมไม่ได้พูด ดูดิ แล้วใครเขาชอบใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าสิงให้หมดทั้งมหาลัยเลย เดี๋ยวเข้าไปเข้าสิงให้หมดเลย อ๋อเป็นเหมือนกันโอเคเลิศ
นี่ เป็นเหมือนกันเป็นปีศาจเหรอครับ โอ้โห
พร้อมหรือยังลูกมหาวิทยาลัยศิลปากรดูสิแต่ละคนก็ดูเป็นศิลปินมาก
พร้อมไหมคะ ดูตัวเล็กๆจะบูมกันไหวแล้วครับ
หนู ขอกินบ้าจ่างหน่อยได้ไหมเห็นแล้วหิวบ้าจ่างมาก
นี่แหละ ไม่ใช่พี่ ทรงผมเด็กแนวเด็กแนว
อะไรนะลูก อ๋อนี่ปุ่มของ Thailand Got Talent จ้าไว้ให้คณะกรรมการกดโว้ยไม่ใช่
อ๋อ
อ่ะยืนสองแถวยืนสองแถวเห็นไหม
อะไรครับ กระโปรงนี่ซื้อที่เดียวกันใช่ไหมครับผม
เหมือนกันหมดซื้อที่ท่าช้าง
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
รู้เพราะอยู่ใกล้กันฮะ
ฮะ รู้ทุกมหาลัย
อ้าว
สวัสดีศิลปากร สวัสดีศิลปากรพร้อมสามสี่ ลุงคุณป้าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องสุนัขที่เห่าหอนศิลปากรจะร้องให้ฟัง สวัสดีสวัสดีครับจุฬาเธอสวยนักหนาแก้มจะหน้าเป็นสีชมพู จะเสกกันเล่ามาให้กินหรือเปล่าไม่รู้ธรรมศาสตร์ที่อยู่ในคนเจ้าชู้อายุก็มา ครับที่ศิลปากรอยู่ได้แต่เราขับใจจะอยู่อย่างไรเล่านะ สิบนิ้วกระพงขอวันทาโปรดจงเมตตาอย่าคว้างปลาลงมาเลย การุณาคงเถิดแฟนที่จัดการแสดงให้ฉันชมเป็นคนตา ถ้าเล่นดีปรบมือดังให้ลั่นฟ้าถ้าเล่นบ้าบ้าให้สาวเป็นหมาอยู่หน้าเวที ครับที่ศิลปากรอยู่ได้แต่เราเข้าใจจะอยู่อย่างไรเล่านะ สิบนิ้วกระผมขอวันทาโปรดจงเมตตาอย่าคว้างปลาลงมาเลย